อ่ะนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเคมีนะครับในชมรมสอนศาสตร์พวกเรานะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาดูในเรื่องราวที่เป็นบทถัดมานะครับในส่วนที่เป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะฮะบทนี้ปีหนึ่งข้อสอบออกสองข้อนะครับคำนวณหนึ่งข้อแล้วก็ทฤษฎีหนึ่งข้อในข้อสอบแพทสองนะครับสำหรับน้องๆที่จะสอบโอเน็ตนะฮะเนื้อเรื่องนี้ก็จะต้องถูกใช้งานด้วยเหมือนกันแต่ก็จะเป็นในส่วนของภาคทฤษฎีเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันทั้งในส่วนที่เป็นทางทฤษฎีแล้วก็มีคำนวณด้วยนะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาคืออะไรนะครับเวลาปกติแล้วถ้าเราดูอัตรานะครับเช่นอัตราเร็วนะฮะอัตราเร็วในการวิ่งของพี่นะฮะก็เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่าไปถูกไหมฮะวิธีที่เราหาอัตราเราหาได้จากการที่เราเอาระยะที่เปลี่ยนแปลงไปหารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันนะฮะเช่นเดียวกันนะครับก็คือนะฮะในส่วนของอัตราการเกิดปฏิกิริยานะฮะก็จะเป็นการวัดจาก ส่วนของสารที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเทียบกับเวลานะฮะอ่ะโอเคเรามาดูกันครับสมมติพี่กิตมีปฏิกิริยา ธรรมดาธรรมดาให้ดูอันหนึ่งอย่างเช่น A บวก B นะฮะกลายเป็น C บวก D อย่างเงี้ยนะครับเวลาถ้าเกิดเราดูอัตรานะครับสารสองส่วนนี้ก็จะมีอัตราที่ ที่แตกต่างกันไปถูกไหมครับโดยที่ฝั่ง A กับ B เนี่ยก็จะเป็นอัตราการลดลงเพราะมันเป็นสารตั้งต้นถูกไหมครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยสารตั้งต้นมันก็โดนทำปฏิกิริยาปริมาณมันก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆถูกไหมฮะในขณะที่ถ้าเป็น C กับ D เนี่ยปริมาณมันก็เพิ่มขึ้นถูกป่ะเพราะ A กับ B มันทำปฏิกิริยากันมาได้ C กับ D C กับ D ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากศูนย์ขึ้นมานะฮะในขณะที่ A กับ B ก็จะเริ่มต้นมีมากแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงลงนะฮะมีปริมาณที่ลดลงไปเรื่อยๆเพราะอัตราของสารตั้งต้นจะลดลงส่วนอัตราของสารผลิตภัณฑ์นั้นก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเวลาเราวัดอัตราการเกิดปฏิกิริยานั้นนะฮะเรท อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเท่ากับเดลต้าของสารที่เปลี่ยนแปลงไปหารด้วยเดลต้า t ก็คือเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ตัว ก้ามปูตรงนี้นะครับหรือจะใช้เป็นน้ำหนักจะใช้เป็นความเข้มข้นนะครับจะใช้เป็นปริมาตรใช้เป็นความดันได้หมดนะฮะคืออะไรก็ได้ที่บ่งบอกถึงปริมาณสารตัวนั้นได้ใช้ได้หมดนะครับเช่นเดียวกันครับเวลานะฮะเราไม่ได้จำกัดเหมือนกับฟิสิกส์ที่ต้องเป็น ต่อวินาทีอย่างเดียวนะครับในทางเคมีนั้นเราสามารถที่จะ ปรับตามปฏิกิริยาเราได้เช่นถ้าปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาที่เร็วมากก็อาจต้องใช้วินาทีถ้าเป็นปฏิกิริยาที่ช้ามากอาจจะเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีได้นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยของอัตราในทางเคมีนั้นจะมีได้หลากหลายหน่วยเลย นะครับขึ้นกับว่าวัดปริมาณสารสะดวกตรงไหนวัดเวลาที่สะดวกตรงไหนมากกว่ากัน นะฮะ ในในปฏิกิริยาหนึ่งหนึ่งนั้นอย่างเช่นสมมติวิกฤตดุลสมการละ นะฮะโดยใช้ตัวพิมพ์เล็กนะครับดุลสมการไปเรียบร้อยนะฮะหนูจะเห็นได้ว่า ถ้าสมมติสมมตินะฮะสมมตินะ A เนี่ยสมการนี้แล้วกัน สอง เอ บวก B กลายเป็น สี่ ซี บวกด้วย ห้า ดี สมมุติอ่ะ นะครับสมมุติบอกว่า B เกิดขึ้นอ่าเสีย B ไปหนึ่งโมลต่อหนึ่งวิ นะครับถามว่าจะเสีย A ไปเท่าไหร่ นะฮะ B เนี่ยหนึ่งโมลต่อหนึ่งวิถูกไหมครับถ้าสมการมันพอดีกันนะครับนะจากตอนนู้นที่เราเคยเรียนกันเรื่องสมการเคมีก็จะเห็นได้ว่าถ้า B เสียหนึ่งโมล A จะต้องเสียสองโมล ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขของอัตราแต่ละตัวนั้นมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับเลขดุลสมการข้างหน้า นะฮะเพราะถ้าถ้าเสีย B ไปหนึ่งโมลต่อวินาทีก็จะเสีย A ไป สองโมลต่อวินาที นะครับและเกิด C ขึ้นสี่โมลต่อวินาทีเกิด D dog ขึ้นห้าโมลต่อวินาที นะครับดังนั้นเราจึงมีการปรับหน่วยครับการปรับตัวเลขนะฮะเพื่อทำให้เราสามารถคำนวณคือบางทีเราวัด B ได้เห็น B ว่า B น้อยลงจะจะตาเห็นได้เห็น D เกิดขึ้นจะจะตาได้ถ้าเราวัดตัวไหนได้อย่าง C เนี่ยมันรวมอยู่ในระบบมองไม่รู้เรื่องเลยว่า C เปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยนะครับเราจะมีสมการหนึ่งในการหาอัตราการเกิดขึ้นของ C ได้นะครับสมการตรงนั้นจะอยู่ในชีตพวกเราแล้วนะฮะจะได้ความสัมพันธ์ขึ้นมาเห็นไหมฮะนะจากสมการเคมีรูปทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสมการที่หนูจะเขียนได้นะครับก็คือเป็นตามชีตเลยใช่ไหมฮะ นะก็คือ R อัตราของปฏิกิริยารวมทั้งหมดจะเท่ากับหนึ่งส่วน A ของ R ของสาร A นะอัตราของสาร A เท่ากับหนึ่งส่วน B ของอัตราของสาร B เท่ากับหนึ่งส่วน C ของอัตราสาร C และเท่ากับหนึ่งส่วน D ของอัตราของสาร D นะฮะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะใส่เครื่องหมายไหมนะฮะใส่ได้นะครับเช่น A กับ B นั้นจะมีเครื่องหมายที่ติดลบอยู่ข้างหน้าเพราะเนื่องจากเป็น reactant ปริมาณมันต้องลดลงนะครับในขณะที่ C กับ D นั้นเครื่องหมายข้างหน้าก็จะเป็นบวกเพราะมันมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นโดยหลักการแล้วนะฮะ หนูจะเห็นว่าถ้าเรารู้อัตราของใครสักคนหนึ่งแค่คนเดียวพอในระบบนั้นหนูก็จะหาของคนอื่นได้หมดเลย เช่นพี่กิตสามารถวัด D dog ที่เกิดขึ้นมาได้ นะครับพี่ก็จะเอาอัตรา D dog นั้นเทียบไปหาของ C หา B หา A แล้วหาของปฏิกิริยาภาพรวมทั้งหมดได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นด้วยวิธีการตรงนี้เราจึงจะต้องวัดปริมาณของสารที่เกิดขึ้นเพียงแค่ตัวเดียวก็พอ ถูกไหมฮะเอาตัวที่วัดได้ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดนะครับหนูก็จะสามารถทำตรงนี้ให้เป็นอัตราได้ นะฮะโอเคนะครับเบื้องต้นนะฮะวิธีการวัดอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับในหัวข้อถัดมาประเภทมีด้วยกันอยู่สามแบบ แบบที่หนึ่งนะครับเป็นช่วงฮะ ถูกไหมฮะเช่นเราวัดทั้งหมดสิบนาทีนะครับหนูอาจจะเอาแค่ หนึ่งถึงห้า นาทีแรกอัตราเป็นยังไงบ้างก็คือเป็นช่วงการจับเป็นช่วงก็คือโยกมาครับจับมาว่าจะเอาช่วงไหนบ้างนะครับแบบที่สองก็คือเป็น average ครับเป็นเฉลี่ยเอาหมดฮะสมมุติวัดทั้งหมดสิบนาทีก็ดูตั้งแต่วินาทีตั้งแต่นาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่สิบเลยอันนี้ average เอาหมด นะครับและวิธีสุดท้ายณขณะใดขณะหนึ่งก็คือเอาเป็นจุดครับ นะฮะเป็นจุดเช่นที่นาทีที่สี่อัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างนะฮะโดยทั่วไปนะครับถ้าเป็นหนึ่งกับสองเนี่ยคิดเลขง่ายนะครับเพราะว่าเราแค่เอามาแทนในสมการตรงนี้เฉยๆนะครับเริ่มต้นเท่าไหร่สิ้นสุดเท่าไหร่เช่นนาทีที่สองมีอยู่สิบนาทีที่สามมีอยู่ยี่สิบก็เอามาลบกันใช่ไหมฮะแล้วก็ดูเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับนาทีที่สองกับนาทีที่สิบก็สิบลบสองก็เหลือแปดอะไรเงี้ยก็วางแปดลงไปเป็นต้นนะครับคือก็แทนลงไปได้เลยแต่ถ้าเป็นประเภทที่สามเนี่ยก็คือณขณะใดขณะหนึ่งเช่นจะเอานาทีที่แปดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทำไม่ได้ละนะครับวิธีนี้ทำไม่ได้ละนะครับวิธีการที่เราใช้สำหรับการหาในนาทีนั้นๆเนี่ยนะครับหรือณขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยเราจะทำได้วิธีที่ดีที่สุดวิธีเดียวก็คือการสร้างกราฟของการสลายตัวของการเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาแล้ววัดหาความชันนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งก็ต้องไปปนกับเรื่องกราฟในวิชาคณิตศาสตร์อีกทีหนึ่งนะครับนั้นโดยทั่วไปเคมีจะไม่ถามเรื่องแบบนี้นะครับโอเคนะฮะทีนี้เรามาดูกราฟกันครับถ้าเราสร้างกราฟกันมานะฮะกราฟที่น้องๆจะเห็นได้ก็จะมีด้วยกันอยู่ สองสาม แบบด้วยกันนะครับกราฟรูปที่หนึ่งนะฮะเป็นกราฟฟังก์ชันเพิ่มแบบนี้ครับ นะกราฟฟังก์ชันเพิ่มตรงนี้ถ้าถามว่าเป็นของ A ของ B ของ C ของ D ดีหนูก็จะรู้ว่า กราฟตัวนี้ของใครไม่รู้ครับแต่รู้ว่าไม่ใช่ A กับ B แน่ๆถูกไหมฮะอาจจะเป็นของ C หรือของ D ก็ได้เพราะเมื่อเวลาผ่านไปปริมาณมันเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้อีกสองตัวล่ะมันมีนัยยะหรือเปล่านะฮะ รูปแบบแรกเป็นแบบนี้ครับ กับรูปแบบที่สองเป็นแบบนี้ครับ นะฮะคำถามก็คือว่ากราฟรูปที่หนึ่งกับกราฟรูปที่สองตรงนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ นะฮะเอากราฟของใครก่อน A B C D เนี่ยคิดว่าเป็นกราฟของใครครับ แน่นอนว่ามันเป็นของ C กับ D เนี่ยไม่ได้แน่นอนถูกป่ะเพราะ C กับ D เป็นปริมาณสารที่ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ถูกไหมฮะแต่นี่เมื่อเวลาผ่านไปแกน x เป็นเวลานะครับส่วนแกน y เป็นปริมาณสารนะครับเมื่อเวลาผ่านไปปริมาณสารลดน้อยลงหนูจะเดาได้ว่าไม่ A ก็ B ถูกไหมครับแต่พฤติกรรมของกราฟสองรูปแบบนี้เราจะมองง่ายๆอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นกราฟรูปที่หนึ่งเป็นไงฮะเริ่มต้นมีเยอะเลยแล้วสิ้นสุดที่ปลายกราฟพอดีซึ่งก็คือศูนย์แสดงว่าปฏิกิริยานั้นเป็นปฏิกิริยาที่ย้อนกลับไม่ได้ ถูกไหมครับก็คือปฏิกิริยาสิ้นสุดจบหมดเลยสารตั้งต้นเป็นศูนย์ไป นะฮะคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนก็ได้นะครับในขณะที่รูปที่สองของกราฟนะครับปฏิกิริยาหนูจะเห็นได้ว่าไม่ลงไปสุดถูกไหมฮะการที่ไม่ลงไปสุดแบบนี้เดาในใจได้อย่างหนึ่งเลยแสดงว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันไม่หมด นะครับการที่สารตั้งต้นไม่หมดมีอยู่สองกรณีหนึ่งก็คือสมมติ A หมด B ไม่หมดอย่างเงี้ยนี่อาจจะเป็นกราฟ B ก็ได้สมมติสมมตินะฮะกับแบบที่สองก็คือนี่เป็นกราฟของสมดุลคือปฏิกิริยากำลังดำเนินการอยู่กลายเป็น C กับ D มานะแต่ C กับ D ดันเล่นกันเองกลายเป็น A กับ B ได้ด้วยเพราะฉะนั้นหนูจะเห็นได้ว่าในปฏิกิริยาของเรานั้น A กับ B มันก็จะไม่หมดไป นะครับนะก็จะเห็นเป็นกราฟในลักษณะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นตัวกราฟเองก็จะทำให้เราตีความได้นะครับว่าพฤติกรรมของปฏิกิริยามันเป็นในลักษณะแบบไหนบ้าง นะฮะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ เนื้อหาส่วนต้นๆนะครับส่วนที่สองครับนะฮะมันมีสามส่วนฮะเนื้อหาเรื่องนี้หนึ่งก็คือเรื่องการคำนวณอัตราแบบนี้แหละนะฮะเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องทฤษฎีของอัตรานะครับทฤษฎีของการเกิดปฏิกิริยาเรื่องที่สามก็คือเป็นปัจจัยของการเกิดปฏิกิริยามีสามเรื่อง นะฮะ เรื่องที่สองครับ แนวคิดครับนะฮะแนวคิดของปฏิกิริยาเคมีนะครับเวลาปฏิกิริยาเคมีดำเนินการไปนั้นเราจะบอกว่าเอ๊ะสารคู่หนึ่งอย่าง A กับ B จะรวมกันแล้วกลายเป็น C กับ D ได้หรือไม่นะครับมันมีทฤษฎีที่จะคุยกันว่ายังไงบ้างนะครับเรามีทฤษฎีด้วยกันอยู่สองทฤษฎีซึ่งมันจะเสริมกันอยู่ทฤษฎีแรกเราเรียกว่าทฤษฎีการชนนะครับเราเชื่อว่า A กับ B นั้นจะต้องวิ่งมาชนกันครับถูกไหมฮะวิ่งมาชนกันแล้วก็เกิดปฏิกิริยาแต่การชนไม่ใช่ชนทุกครั้งเกิดปฏิกิริยาทุกครั้งถูกไหมฮะการชนทุกครั้งจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยสองอย่างด้วยกันถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ข้อที่หนึ่งก็คือต้องชนอย่าง มีพลังงานเพียงพอ นะครับมีพลังงานเพียงพอพลังงานที่เพียงพอแต่ละปฏิกิริยาก็จะไม่เท่ากันครับเรานิยามพลังงานตรงนั้นที่ต้องการว่าพลังงานก่อกัมมัน นะครับหรือพลังงานกระตุ้นนะครับภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า activation energy นะฮะ ถ้าการชนกันสมมติต้องชนกันให้ได้พลังงานห้าร้อยนะถ้าชนกันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าปฏิกิริยาก็ไม่เกิดนะครับนะไม่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเองแถมให้อีกบาทนึงแล้วกันก็คงไม่ใช่นะฮะลักษณะของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะต้องห้าร้อย ถ้าแปดร้อยปฏิกิริยาเกิดไหมครับชนกัน เกิดฮะถูกไหมฮะก็คือเราขอขั้นต่ำแค่ห้าร้อยพอนะฮะชนกันด้วยพลังงานห้าร้อยเปี้ยงปฏิกิริยาเกิดได้นี่ปัจจัยที่หนึ่งจะผ่านแต่ไม่ใช่ชนกันแล้วเกินห้าร้อยทุกครั้งจะเกิดปฏิกิริยาเพราะว่าจะต้องไปอ้างอิงถึงปฏิกิริยาเอ่อปัจจัยที่สองก็คือจะต้องชนกันอย่างถูกทิศถูกทางด้วย นะครับไม่ใช่ชนกันมั่วๆซั่วๆไปปฏิกิริยาก็เกิดขอให้พลังงานถึงปฏิกิริยาเกิดไม่ใช่จะต้องชนกันได้ทิศทางที่ถูกต้องด้วยนะครับดังนั้นเรามีการชนทฤษฎีการชนบอกว่าการชนที่จะสัมฤทธิ์ผลแล้วเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนจากสารตั้งต้นไปเป็นสารผลิตภัณฑ์ได้นั้นจะต้องขึ้นอยู่กับสองปัจจัยหนึ่งต้องชนด้วยพลังงานที่มีค่าอย่างน้อยเท่ากับพลังงานก่อกัมมันและสองก็คือจะต้องมี การชนที่ถูกทิศทางปฏิกิริยาถึงจะเกิดได้นี่ทฤษฎีที่หนึ่ง นะครับทฤษฎีที่สองเสริมกันครับเปิดดูหน้าถัดไปนะฮะนะบอกว่าเป็นทฤษฎีสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นนะครับเป็นการเสริมทฤษฎีแรกว่าช่วงระหว่างที่มันเกิดการชนกันเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะครับช่วงระหว่างที่เกิดการชนนั้นนะครับสารกำลังจะทำให้เกิดพันธะอันใหม่ นะครับก็คือพูดง่ายๆถ้า A กับ B ชนกันเนี่ยพันธะเดิมของตัวมันเองที่เป็น A จะเริ่มกำลังจะสลายไปแล้วกำลังจะสร้างฟอร์มตัวใหม่กับ B เพื่อที่จะให้เกิดไปเป็น C กับ D ในช่วงเวลาที่อันเก่ากำลังจะไปอันใหม่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเรียกสภาวะนั้นว่าสภาวะ transition นะครับสารประกอบตรงนั้นเราเรียกว่า activated complex นะครับภาษาไทยจะเรียกว่าสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้น นะครับชื่อมันจะยากนิดนึงนะครับเราถือว่าเป็นบริเวณที่มีพลังงานสูงที่สุดแล้วสารตัวนี้ไม่อยู่ตัวนะครับสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นตัวนี้จะไม่อยู่ตัวแล้วครับก็คือจะเลือกได้ว่าเอ้ยพลังงานมาถึงพอดี ไปเป็น product เลยก็ได้หรือกำลังจะฟอร์มปุ๊บแต่พลังงานมันขาดนะครับก็เลยทำให้ต้องย้อนกลับมาเป็น ตัวสารตั้งต้นเดิมก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับพี่กิตเลยสรุปเป็นรูปคล้ายๆกับภูเขาเห็นไหมฮะนะเป็นกราฟรูปคล้ายกับภูเขาเห็นไหมฮะถ้าในส่วนแรกสุดตอนต้นภูเขาตรงนี้ นะ สมมุติอ่ะอันนี้ นะครับ ถ้าตอนต้นเนี่ยนะครับนี่คือบริเวณที่เป็น reactant ตัว R ถูกไหมครับตัวนี้คือบริเวณที่เป็น product ตัวนี้คือ ที เอส transition state นะครับช่วงระหว่างที่เกิดการชนเนี่ยนะฮะพอเกิดการชนปุ๊บชนแล้วไม่ถึงชนแล้วไม่ถึงมันก็จะเหมือนกับขึ้นภูเขาถ้าบางโมเลกุลที่ชนกันแล้วพลังงานมันถึงตรงนี้